เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามปริมาณน้ำในพื้นที่ด้านบนของกรุงเทพมหานครกันนะคะว่ายังคงค้างอยู่เป็นจำนวนมากน้อยแค่ไหนค่ะเพื่อที่จะพิจารณาในแง่ของสถานการณ์น้ำท่วมว่ากำลังจะคลี่คลายหรือว่าจะกำลังวิกฤตมากยิ่งขึ้นกันแน่ แม้ว่าเขื่อนขนาดใหญ่นะคะคุณผู้ชมคะจะลดการระบายน้ำลงเป็นลำดับค่ะกล่าวคือทางเขื่อนภูมิพลนั้นปริมาณน้ำอยู่ที่ 13,397 ล้านลูกบาศก์เมตรปริมาณน้ำไหลลงอ่างอยู่ที่ 31.38 ล้านลูกบาศก์เมตรปริมาตรน้ำระบายอยู่ที่ 30 ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนเขื่อนสิริกิติ์ค่ะมีปริมาตรน้ำอยู่ที่ 9,492 ล้านลูกบาศก์เมตรน้ำไหลลงอ่าง 16.35 ล้านลูกบาศก์เมตรน้ำระบายอยู่ที่ 18 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะปริมาตรน้ำอยู่ที่ 1,016 ล้านลูกบาศก์เมตรน้ำไหลลงอ่าง 5.79 ล้านลูกบาศก์เมตรน้ำระบาย 3.49 ล้านลูกบาศก์เมตรส่งผลให้น้ำไหลผ่านอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลดลงเหลือเพียง 3,090 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นค่ะ แต่ปริมาตรน้ำทั้ง 3 เขื่อนนั้นก็ยังเกินอยู่ร้อยละ100และก็ร้อยละ100ร้อยละ129ของความจุอ่างตามลำดับนะคะนั่นก็หมายความว่าเขื่อนนั้นก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งพร่องน้ำด้วยการบริหารจัดการไม่ให้พื้นที่ใต้เขื่อนนั้นได้รับผลกระทบต่อไปอีกระยะหนึ่งค่ะ และสำหรับสถานการณ์น้ำเหนือกรุงเทพมหานครนั้นจากการประเมินแผนที่จากดาวเทียมล่าสุดณวันที่ 1 พฤศจิกายน 2554 กรมชลประทานได้คาดการณ์มวลน้ำที่เหลือแบ่งออกเป็น 2 ช่วงคือระหว่างเหนือกรุงเทพมหานครขึ้นไปถึงบริเวณจังหวัดชัยนาทกับบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปจนถึงจังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยก็พบว่ายังเหลือมวลน้ำที่ค้างทุ่งอยู่ประมาณ 12,360 ล้านลูกบาศก์เมตร มวลน้ำจำนวนนี้ค่ะก็สามารถแบ่งแนวการไหลลงสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นแนวตะวันตก 4,571 ล้านลูกบาศก์เมตรกระจายในพื้นที่นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาทกับแนวตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ที่ 7,790 ล้านลูกบาศก์เมตรกระจายในพื้นที่ทุ่งรังสิตฝั่งตะวันออกคืออำเภออุทัย อำเภอมหาราช นครสวรรค์ค่ะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นนะคะว่าแนวการไหลของน้ำทุ่งในฝั่งตะวันออกนั้นจะมากกว่าฝั่งตะวันตกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามวลน้ำกว่า 12,360 ล้านลูกบาศก์เมตรนั้นจะไหลเข้าสู่กรุงเทพมหานครทั้งหมดค่ะเพราะว่าตามธรรมชาติของพื้นที่แล้วน้ำย่อมถูกขังหรือท่วมอยู่ในพื้นที่สูงต่ำพอสมควร และถูกระบายผ่านทุ่งเจ้าพระยาออกไปทางฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกก่อนที่น้ำนั้นจะมาถึงกรุงเทพค่ะ ส่วนในเรื่องของแผนการระบายน้ำของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.ก็ยังคงยืนแผนเดิมอยู่นั่นก็คือน้ำในฝั่งตะวันออกจะถูกระบายผ่านคลองรังสิตประยูรศักดิ์เพื่อที่จะผ่านไปยังพื้นที่รับน้ำในเขตมีนบุรีคลองสามวาหนองจอกและลาดกระบังเข้าสู่คลองติดชายทะเลแม่น้ำนครนายกแม่น้ำบางปะกงแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือน้ำระบายออกสู่คลองชายทะเลน้อยมากค่ะจึงทำให้ต้องมีการเปิดการระบายน้ำบริเวณคลองหกวาแต่ขาดการบริหารจัดการน้ำที่ดีจึงทำให้เกิดข้อพิพาทกับประชาชนที่อยู่ตอนเหนือของคลองรังสิตประยูรศักดิ์ที่มีการเรียกร้องให้มีการเปิดบานประตูระบายน้ำมากขึ้นจนกลายเป็นอันตรายและก็เสี่ยงต่อการที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันกับนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังจะถูกน้ำท่วมจากปริมาณน้ำที่ถูกระบายออกมาจนล้นเกินนะคะซึ่งก็จะกลายเป็นปัญหาใหม่ต่อไปค่ะ
ชนที่รักและเคารพว่า ขณะนี้นะคะ คณะทำงานด้านวิชาการเราได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์และการปฏิบัติการที่สำคัญที่จะป้องกันผลกระทบของน้ำที่จะท่วมในส่วนกลางของกรุงเทพมหานครทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกดังนี้ค่ะ 1. หัวใจสำคัญที่จะหยุดน้ำที่ไหลบ่าจากทางเหนือซึ่งเป็นมาตรการสำคัญที่ต้องทำก็คือ คันกั้นน้ำยาว 6 กิโลเมตรบริเวณโลโคโรดรังสิตเมืองเอกนะคะ ซึ่งเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการปฏิบัติการก็ได้แจ้งให้ทราบว่าการวางบิ๊กแบ็กต่างๆนั้นเสร็จสิ้นแล้วค่ะยังเหลือแต่การนำกระสอบทรายกระสอบเล็กๆนั้นไปอุดในรูรั่วให้แน่นขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าสามารถหยุดแนวการรั่วแนวคันกั้นน้ำได้แล้วกรุงเทพมหานครก็จะสามารถสูบน้ำที่ท่วมขังออกจากพื้นที่บริเวณดอนเมืองและถนนวิภาวดีรังสิตได้อย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน 1-2 สัปดาห์ตามที่คณะทำงานได้เคยรายงานไว้ค่ะ 2. การดำเนินการชะลอน้ำในบริเวณคลอง6วาสายล่างตั้งแต่คลอง8ถึงคลอง10และเร่งรัดในการระบายน้ำผ่านคลอง13ของรังสิต โดยการตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ทั้งหมดให้ครบ27เครื่องในวันนี้ ก็เพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำผ่านคลองพระองค์เจ้าชัยยานุชิตสู่ทะเลโดยเร็ว 3. ขณะนี้ทางกอง บัญชาการกองทัพไทยนะคะก็ได้จัดส่งกำลังเข้าช่วยทางกรุงเทพมหานครด้วยค่ะในการแก้ไขอุปสรรคที่ขัดขวางการระบายน้ำในบริเวณคลองบางเขนคลองบางซื่อ คลองลาดพร้าวและคลองแสนแสบ รวมทั้งจัดหาเครื่องสูบน้ำเพิ่มขีดความสามารถของกรุงเทพมหานครในการระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด
อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากแผนที่ดาวเทียมล่าสุดพบว่าปริมาณน้ำจำนวนมากได้ไหลเข้าจนเต็มพื้นที่ระหว่างคลองรังสิตประยูรศักดิ์และคลอง6วาสายล่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนอกจากนี้ก็ยังมีน้ำที่ล้นจากแนวคลอง6วาสายล่างบวกกับน้ำที่มาจาก หลัก6จุดตัดระหว่างถนนพหลโยธินกับคลองรังสิตก็ได้ไหลลงมาสมทบกันส่งผลให้พื้นที่กรุงเทพส่วนเหนือไล่มาตั้งแต่เขตดอนเมืองหลักสี่สายไหมบางเขนรามอินทราไปจนถึงมีนบุรีคันนายาวได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเป็นวงกว้างค่ะและน้ำจำนวนนี้เองก็ได้ไหลตามแนวถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อมาลงคลองเปรมประชากรกับคลองบางบัวและก็คลองลาดพร้าวจึงทำให้เกิดน้ำล้นตามท่อระบายน้ำมาจนถึงสี่แยกรัชโยธินมุ่งหน้าไปที่ห้าแยกลาดพร้าวกับตามแนวถนนประชาชื่นจนไปถึงสี่แยกประชานุกูลและก็มีแนวโน้มค่ะว่าจะขยายพื้นที่น้ำท่วมนั้นเข้าสู่กรุงเทพชั้นในมากยิ่งขึ้น ส่วนวิธีการแก้ไขปัญหาก็ดูเหมือนว่าจะเหลืออยู่วิธีการเดียวนั่นก็คือการนำถุงยักษ์บรรจุหินคลุกหรือทรายนะคะหนัก 2.3 ตันจำนวน 6,000 ใบเข้าไปปิดขวางทางเดินของน้ำบริเวณหลัก 6โดยเชื่อว่าจะสามารถลดปริมาณน้ำจากตอนเหนือที่ไหลผ่านเข้ามาในถนนวิภาวดีรังสิตได้ ส่วนด้านการระบายน้ำในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของกรุงเทพดูจะย่ำแย่กว่าฝั่งตะวันออกนะคะทั้งที่มีมวลน้ำไหลผ่านน้อยกว่ากันมากแต่ว่าเนื่องมาจากว่าข้อจำกัดของภูมิประเทศที่มีสันตรงกลางก็ทำให้ปริมาตรน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำท่าจีนนั้นไหลได้น้อยลงนะคะน้ำก็จึงไหลย้อนกลับมาในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาประกอบกับน้ำที่ถูกระบายผ่านลำน้ำเจ้าพระยาตามปกติส่งผลให้ฝั่งตะวันตกถูกน้ำท่วมเป็นวงกว้างและก็มีแนวโน้มว่าอาจจะท่วมทุกเขตในพื้นที่ฝั่งธนบุรีในระยะเวลาที่ยาวนานกว่าน้ำที่จะท่วมในพื้นที่ฝั่งตะวันออกนั่นเอง และก็มีความหวังกันไว้นะคะว่าน้ำส่วนใหญ่ที่ท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นน่าจะถูกระบายอย่างจริงจังในช่วงหลังวันที่ 11 พฤศจิกายนโดยสถานการณ์น้ำฝั่งตะวันออกนั้นจะเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำฝั่งตะวันตกมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องรอไปจนถึงกลางเดือนธันวาคม ส่วนในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครนั้นนะคะก็มีนิคมอุตสาหกรรมถึง 3 แห่งค่ะที่ตอนนี้ก็ถือว่าเสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วมเหมือนกันกับที่ 7 นิคมอุตสาหกรรมก่อนหน้านี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็ปทุมธานี โดยนิคมอุตสาหกรรมทั้ง 3 แห่งค่ะที่น่าเป็นห่วงก็คือ 1. นิคมอุตสาหกรรมบางชันซึ่งมีพื้นที่ 677 ไร่มีโรงงาน 91 โรงงานเงินลงทุน 19,848 ล้านบาทจำนวนคนงาน 13,844 คน การป้องกันนิคมได้ก็ต้องมีการสร้างคันกระสอบทรายนะคะ เป็นกระสอบทรายสูง 1 เมตร 20 เซนติเมตรจากระดับประตูน้ำซึ่งประตูน้ำนั้นมีความสูงอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และระดับภายนอกก็ต่ำกว่าพื้นดินอยู่ที่ 27 เซนติเมตร ส่วนระดับน้ำปัจจุบันนั้นต่ำกว่าแนวกระสอบทรายประมาณ 1 เมตร 57 เซนติเมตรค่ะ 2 ค่ะนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังซึ่งมีพื้นที่ 2,559 ไร่ มีโรงงานตั้งอยู่ 225 โรงงาน เงินลงทุนประมาณ 85,000 ล้านบาท จำนวนคนงานอยู่ที่ 45,000 คน การป้องกันมีแนวคันเดิมนะคะ มีแนวคันดินค่ะ เป็นคันดินสูงอยู่ที่1เมตร60เซนติเมตร เสริมขึ้นเป็น2เมตร60เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มีการวางแนวท่อซีเมนต์เสริมตรงพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนด้วย พร้อมกับมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแต่ก็มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะว่า นิคมแห่งนี้ค่ะมีลำแตงโมผ่ากลางนะคะซึ่งกลายเป็นจุดอ่อนที่สำคัญต่อการควบคุมน้ำซึ่งปัจจุบันนั้นระดับน้ำภายนอกก็สูงอยู่ที่ 94 เซนติเมตรซึ่งก็ต่ำกว่าคันดินอยู่ที่1เมตร66เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และ 3 นะคะนิคมอุตสาหกรรมอัญธานีพื้นที่มีอยู่ที่ 172 ไร่มีโรงงานตั้งอยู่ 86 โรงงานเงินลงทุนรวมประมาณ 1,744 ล้านบาท คนงานค่ะก็มีอยู่ที่ 8,561 คน การป้องกันนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้นั้นก็มีการสร้างระดับคันดินกั้นสูงอยู่ที่1เมตร5เซนติเมตรค่ะ แล้วก็เพิ่มวีว่าบอร์ดอยู่ที่ 60 เซนติเมตร ระดับน้ำภายนอกคลองต่ำกว่าระดับพื้นดินอยู่ที่ 42 เซนติเมตร ซึ่งก็ต่ำกว่าแนวกั้นนะคะอยู่ที่2เมตร2เซนติเมตรนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะนิคมอุตสาหกรรมทั้ง 3 แห่งนี้นะคะที่ได้ไล่เรียงไปเมื่อสักครู่ ก็จะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดค่ะ เพื่อที่จะเตรียมรับกับน้ำที่จะไหลมาทางตอนเหนือ เนื่องจากพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมนั้น ก็ถูกเลือกให้เป็นพื้นที่รับน้ำฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ เราก็ต้องติดตามในการป้องกันนะคะในนิคมอุตสาหกรรมทั้ง 3 แห่งที่ถือว่าเป็นนิคมที่เสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วมค่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ